5 สิ่งที่ควรทำก่อนสิ้นปี หรือก่อนหมดปีนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะเป็นแบบนี้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วก่อนสิ้นปี ว่าที่ผ่านมาเป็นแบบไหนอย่างไร และปีหน้าจะมีแผนอย่างไร แต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่จะรอให้ผ่านไปเฉยๆ หมดปีแล้วแล้วเริ่มปีใหม่ก็มีความรู้สึกเหมือนเดิม หรือคล้ายๆเดิมค่ะ วันนี้เราลองมาทบทวนค่ะว่า 5 สิ่งที่ควรทำก่อนสิ้นปี เพื่อที่จะเริ่มปีใหม่แบบดี แบบเจริญรุ่งเรือง แบบก้าวหน้า และแบบคนที่สำเร็จ ควรจะทำแบบไหนบ้าง เรื่องแรกนะคะ ทบทวนตัวเองค่ะ การทบทวนตัวเองที่ดีค่ะ ให้คิดไว้ก่อนว่า เรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่ดีทั้งสิ้นค่ะ มันดีแบบไหนบ้าง ทบทวนแบ่งเป็น2แบบนะคะ แบบแรกคือทบทวนสิ่งที่หรือเรื่องราวที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จ เราทำแล้วรู้สึกสบายใจ เราทำแล้วรู้สึกมีความสุข เราทำแล้วเนี่ยตอบสนองตามฝันและเป้าหมายของเรา หรือเราทำงานแล้วประสบความสำเร็จ ถ้าแม้นว่าเรื่องราวไหนที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จ ให้บันทึกไว้ค่ะว่าทำแบบนี้และประสบความสำเร็จ ทำเรื่องราวเหล่านี้แล้วได้ผล ทำเรื่องราวเหล่านี้แล้วได้ตามเป้าหมาย บันทึกเรื่องราวไว้ค่ะว่า ขั้นตอนการทำแบบนี้แหละ ที่จะทำให้เราสำเร็จ เพื่อไว้เก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปค่ะ ถ้าอยากทำเรื่องนี้อีก ให้ทำแบบเดิม เพราะทำแบบเดิมคือสำเร็จแล้ว เรียกว่ามีการวางระบบไว้นั่นเองค่ะ ในเรื่องราวที่ทำสำเร็จแล้ว ส่วนอีกมุมหนึ่งค่ะ ถ้ามันมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เช่นเอาง่ายๆค่ะ วันนี้คุณอยากจะทำผัดกะเพรา แล้วทำสูตรนี้ค่ะ 1 2 3 สรุปว่ามันเป็นสูตรที่คุณไม่ได้ชอบ อาจจะเค็มเกินไป จืดเกินไป หวานเกินไป คุณก็แค่เรียนรู้ค่ะว่าสูตรนี้ไม่ได้นะ ลองปรับสูตรใหม่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าปรับสูตรใหม่แล้วมันได้ คุณก็แค่วางไว้ว่าระบบนี้คือสูตรนี้แหละ ใส่น้ำปลาเท่านี้ ใส่ซีอิ๊วเท่านี้ ใส่น้ำตาลเท่านี้ กับเนื้อเท่านี้ ผักเท่านี้ คุณโอเค คุณชอบ ถ้าคุณสามารถทำแบบนี้ได้กับทุกๆเรื่องราวที่คุณไม่สำเร็จ คือเรียนรู้แล้วก็มีบทเรียนเกิดขึ้น แล้วเอาบทเรียนนั้นมาพัฒนาต่อยอด คุณก็จะมีแต่เรื่องราวที่ดีๆทั้งนั้นค่ะ ทำสำเร็จดี ทำไม่สำเร็จได้บทเรียนแล้วพัฒนาต่อ คือเรื่องราวที่ดีค่ะ เรื่องแรกนะคะ คือการทบทวนตัวเองค่ะ เรื่องที่2ค่ะ คือเคลียร์งานที่ค้างหรือสะสางงานที่ค้าง งานที่ควรจะจบปีนี้ก็เคลียร์ให้จบในปีนี้ค่ะ ส่วนงานที่วางแผนทำต่อปีหน้า ก็เป็นงานที่ทำต่อเนื่องไปค่ะ หลายคนค้างงานเก่า แล้วก็ไปกองสุมอยู่ในปีใหม่อีก ซึ่งมันจะทำให้ปีใหม่เนี่ยเราจะมีแต่งานเก่าที่เราต้องสะสางค่ะ สะสางงานทุกอย่างให้เสร็จที่ควรเสร็จในปีนี้นะคะ แล้วเรื่องที่ 3 ก็ควรทำด้วยค่ะ เคลียร์สิ่งของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ หรือของที่เราไม่ได้ใช้เลย หรือของเก่า หรือของที่ควรจะทิ้งในบ้าน หรือในโต๊ะทำงานค่ะ เพราะสิ่งของที่เก่าหรือของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ถ้ามันยังอยู่ในบ้านหรือยังอยู่ในที่ทำงานของเราค่ะ มันจะเป็นพลังงานลบที่ทำให้คุณไปต่อในปีหน้าได้ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้วันสุดท้ายค่ะ ก่อนสิ้นปี เคลียร์ของเก่าหรือเคลียร์ของที่ไม่ได้ใช้แล้ว ที่มันเป็นพลังงานลบๆค่ะ เพื่อปรับพลังงานบวก ปรับพลังงานใหม่ในปีหน้า ให้คุณมีแต่พลังงานบวก และพลังงานที่สู่ความสำเร็จเท่านั้นค่ะ เรื่องที่ 4 ค่ะ ซึ่งสำคัญที่สุดในการก้าวเข้าไปในปีหน้าค่ะ นอกจากทบทวนตัวเองแล้ว สะสางของหรือสะสางงานเก่าให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรับพลังงานตัวเองจากสิ่งที่ไม่ได้ใช้หรือของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เอาออกจากบ้าน เอาออกจากโต๊ะทำงาน ปรับโต๊ะทำงานใหม่ให้เป็นพลังบวกแล้ว เรื่องที่ 4 สำคัญด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วางแผนไว้ตั้งแต่ต้นปีค่ะว่าปีหน้าทิศทางของงานเราจะไปทางไหน ทิศทางของเป้าหมายของตนเองจะไปที่ไหน หรือความสำเร็จของปีหน้าเราต้องการแบบไหนอย่างไรค่ะ วางแผนปีหน้าไว้เรียบร้อยแล้ว วางแผนออกมาเป็นรายเดือนด้วยค่ะ รายสัปดาห์ค่ะว่าตั้งแต่วันที่ 1 เราจะเริ่มวางเป้าหมายของปีหน้าแบบไหนอย่างไร ลงมือทำเรื่องไหนก่อน ลงมือทำเรื่องไหนเป็นอันดับที่ 2 อันดับที่ 3 ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าคุณจะวางแผนปีหน้าได้ ก็ต่อเมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน หลายคนบอกว่าฉันแค่ทำงานประจำให้บรรลุหรือให้สำเร็จในแต่ละวันก็คือเป้าหมายของฉัน แต่หลายคนบอกว่าฉันทำงานประจำอย่างเดียว มันไม่ตอบเป้าหมายชีวิตฉันได้ ฉันจะต้องมีงานที่2 งานที่ 3 เพื่อที่จะสร้างรายได้มากเท่าที่ฉันต้องการ เพื่อที่ปีหน้าสิ้นปีเนี่ยฉันอยากจะได้อะไรเป็นของขวัญให้ตัวเอง แล้วแต่แต่ละคนเลยค่ะ เป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้องมีเป้าหมายก่อนนะคะ ถึงจะวางแผนการทำงานได้ และสุดท้ายท้ายสุดค่ะ สิ่งที่คุณควรจะทำ อย่าลืมที่จะขอบคุณตัวเองค่ะ ขอบคุณในความมุ่งมั่น ขอบคุณในความตั้งใจ ขอบคุณในการที่ดูแลตัวเองมาได้ดีจนถึงวันนี้ ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณพลังใจที่เข้มแข็ง ขอบคุณความสามารถทุกสิ่งอย่างที่เรามีทำให้เรามีวันนี้ ขอบคุณความสำเร็จ ขอบคุณพลังใจและจิตใจที่ดีงามของเราที่มอบให้กับตัวเองและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ การขอบคุณตัวเองจะเป็นพลังบวกอย่างหนึ่ง ให้เราเดินต่อไปข้างหน้าได้ นอกจากขอบคุณตัวเองแล้ว อย่าลืมบอกตัวเองซ้ำๆค่ะว่า ฉันสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวฉันเองค่ะ ฉันเก่ง ฉันมีความพร้อม ฉันมีจิตใจที่เข้มแข็ง ฉันมีพลังที่เข้มแข็ง ฉันเป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน ที่พร้อมจะเดินต่อในปีใหม่นี้ และจะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ ตามที่ตั้งใจไว้ ตามที่เป้าหมายวางไว้ให้ได้ในทุกๆปีค่ะ พี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จ เดินทางสู่เป้าหมายที่วางไว้ในทุกๆอย่างค่ะ Happy New Year ค่ะ